Si alguno recién se está acomodando, les avisamos que esto ya está en marcha. Es Koulibaly. ¡Que viene Oro! ¡Le da de ahí!
La concentración y cuidarse en el fondo, porque el rival va a salir con todo para la defensa. O se concentran o lo van a pagar caro.
Saca el remate.
มาครับทุกคนครับมาในคลิปนี้นะครับผมก็จะพามาจัดทีมนะครับนักเตะเพชรในตมลุยแรงนะครับทุกคนว่าจะรอดหรือเปล่านะกับแผน สี่หนึ่งหนึ่งสี่ แบบนี้นะครับจะใช้เป็นนักเตะที่มีความเร็วนะครับจรวดทางเรียบนะครับสปีดนะครับทะลุหนึ่งร้อยแน่นอนนะครับสำหรับกองหน้าสี่คนตึงๆแบบนี้นะครับกับสไตล์ weak counter นะครับทุกคนนะใครที่เข้ามารับชมครับก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์รวมทั้งกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับทุกคนนะ มาครับก็จะได้อานิสงส์จากโค้ชด้วยนะครับชาบีอลองโซที่ทำให้นักเตะทะลุหนึ่งร้อยนะครับมาดู ตัวนี้ก่อนเลยครับอดามาตาเล่นะครับไม่ต้องพูดถึงนะเลี้ยงบอลดีอยู่แล้วนะครับ ดูครับสปีดต้นหนึ่งร้อยสปีดเก้าสิบเจ็ดนะครับสปีดต้นแล้วก็สปีดปลายนะ แล้วก็หน้าต่ำอีกหนึ่งคนนะครับนี่ครับ มาดูกันครับสำหรับตัวนี้ครับเลี้ยงบอลครองบอลก็ถือว่าโอเคใช้ได้เลยนะครับค่อนข้างดีเลยนะ สปีดครับสปีดต้นเก้าสิบเก้าแล้วก็สปีดเก้าสิบหกนะครับ ถือว่าตึงๆไปเลยนะครับมาดูอีกหนึ่งคนนะครับ สำหรับกองหน้านะครับอดัมอัสตองนะครับ สาย goal poacher นะ สปีดต้นครับหนึ่งร้อยนะสปีดเก้าสิบสองครับ ตึงๆไปเลย แล้วก็อีกหนึ่งคนนะครับนี่โฟฟาน่านะครับ goal poacher เหมือนกันนะ สปีดต้นครับทะลุหนึ่งร้อยเหมือนกันสปีดเก้าสิบห้านะครับ balance การทรงตัวดีด้วยนะ รูปร่างก็ค่อนข้างดีนะครับจบสกอร์ แปดสิบสองแบบนี้นะครับสไตล์ goal poacher นะครับสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเลย อายุยี่สิบเอ็ดเท่านั้นนะครับ มา อีกหนึ่งคนนะครับก็ตัวนี้ก็เป็น นะครับมูริโลนะอ่ะ นี่นะครับผมก็จะให้ดูความเร็วนักเตะนะครับที่มีความเร็วทะลุหนึ่งร้อยแบบนี้นะครับกับแผน สี่หนึ่งสี่หนึ่ง เป็นนักเตะสามดาวเพชรในตมทั้งหมดนะครับทุกคนว่า จะรอดหรือเปล่านะครับว่าจับลงแรงนะครับถ้า จับเป็นหน้าสี่แบบนี้นะครับจะโหดสักแค่ไหนนะจะรอดไหมไปดูในเกมกันเลยครับ นี่นะครับผมก็สุ่มมาเป็นที่เรียบร้อยจับคู่พร้อมนะครับ เออซานนะครับของเราไม่ฟิตนะครับหัวแดงจ๋าหัวตกเลยนะครับผมก็จะใช้เป็น โอไนฮีแทนนะครับเป็นเล่นเป็นกองกลางตัวรับนะครับกองกลางจาก นะครับ ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับมาดูทีมฝ่ายตรงข้ามครับทุกคนแผน สี่หนึ่งห้า แบบนี้นะครับเจอแบบนี้ผมว่าหวานเจี๊ยบแน่นอนนะครับ เขาจะเน้นเป็นเกมรุกนะครับซะมากกว่านะ กลางไม่มีนะครับกลางมีแค่ตัวเดียวแบบนั้นนะครับเราสามารถเจาะในแดนกลางได้เลยนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะ
Damas y caballeros, bienvenidos a una nueva jornada de la Liga.
ถ้าคู่แข่งจัดทีมมาแบบ นี้นะครับผมค่อนข้างจะชอบ มากๆเลยนะ
Pueden ver, tenemos un escenario perfecto para este encuentro, uno de los más esperados de la semana, tanto para los seguidores de los dos equipos como para los amantes del fútbol.
กับคู่แข่งที่เล่น หลังสามนะครับ ชอบจริงๆนะครับ มา กลางเราก็มีสอง คนนะครับ อ่า เขามี หนึ่งคน นะครับมาเราสามารถเจาะ
No se muevan de ahí, amigos, que tenemos noventa minutos de pura emoción.
แดนกลางได้ นะสวนกลับ เร็วๆได้นะครับมา จะเป็นยัง ไงครับ
Este es un gran anfiteatro,
ใครจะอยู่จะไปครับ
digno de los mejores partidos.
แต่ว่านักเตะทีมฝ่ายตรงข้ามนะครับก็ถือว่าค่อนข้างตึงเลยจังหวะนี้โอ้โห
Si alguno recién se está acomodando, les avisamos que esto ya está en marcha.
แทงมาหลุดเลยครับ โมริโล ยังไงให้มาอดัมอาร์มสตรองยิง ตรงตัวผู้รักษาประตูก่อนครับ
España frente a la Bélgica.
เกือบหายแล้วนะ โมริโลอีกครั้งหนึ่งครับ
Saracho, es un pase que rompe la defensa.
ซาลาโซโอ้ โหเกมเร็วเลยครับโซซ่าเข้ากลางมาแบบนี้โฟฟาน่าไม่ผ่านลูดิเกอร์ครับ
A ver, Diego querido, para vos, ¿quién va a ser el jugador que marque hoy la diferencia?
เอโต้ครับ เอโต้ออก มา เอเดเบโรเล่นกับ
Es difícil no maravillarse con las cualidades únicas
เอโต้ครับ เบโรครับทำชิ่งกันกับ ฮาแลน
de Adama Traoré.
ฮาแลนเสียบอลไปครับ
Su potencia física, su velocidad,
แล้วก็ออกบอลยาวมาครับ
su aceleración brutal en el uno contra uno.
อาดา มาครับจ่ายมาติดจังหวะ
Lo único que le falta ajustar es el uno.
นี้
¿Qué hizo? ¿Dónde la perdió?
ยังไงอ ดัมอาสตอง
Ahí va,
ครับ
abre el juego hacia la derecha.
มาอาดามาอาดามาโอ้โหเจอ โรบินสันครับเข้าจังหวะนี้ครับ
Arnold. Pocas emociones en lo que va del partido.
ลูดิเกอร์ครับลูดิเกอร์ออกมาที่
Ni un solo gol.
เอโต้
Pase al hueco.
เล่นกับเปียโรครับ ออกมาที่เทนอเล็กซานเดอร์อาโนคอสจังหวะนี้ครับติดบล็อกเรา
Abre el juego por la izquierda. Envío profundo a la carrera.
ไหนครับ จังหวะนี้ถึงโฟฟาน่าโฟฟาน่าครับยังคืนมาได้
Y arranca la contra.
แทงคืนมาที่โฟฟาน่าครับ
La filtra la carrera. Me parece que quiere enganchar por adentro.
สปีดต้นหนึ่งร้อยยังไง
Va por abajo.
จ่ายมาครับมูริโล ยังคืนมาได้
Atención.
ซาลาโซยิง ยิงเร็วเลยนะครับแต่ว่า
La abre al sector izquierdo.
เขา ยังบล็อกได้ก่อนอีกหนึ่งครั้ง
Buen pase. ¡Qué pelota le puso!
จังหวะนี้ ออฟใส่ล้ำหน้าไปก่อนครับจังหวะนี้เกือบได้จบเลยนะ
Es offside, me parece.
ดูตัวครับโอ้โหยกมาแบบนี้ยังไงครับโฟฟาน่าตัดได้แล้วครับให้กับอดัมอาร์มสตองคืนมาที่โฟฟาน่าครับเรียบร้อยเลยครับ
Koulibaly. Koulibaly.
หนึ่งศูนย์ครับนี่ครับ อย่าท้าทายความเร็วนะครับมีสปีดต้นหนึ่งร้อยแบบนี้ครับมาแบบนี้ก็ทำชิ่งครับเรียบร้อยครับ หนึ่งศูนย์นะออกนำในนาทีที่ยี่สิบหกครับจาก โฟฟาน่า ครับ
Hizo todo fácil. Controló la pelota,
เขาพลาดเองนะจังหวะนี้
acomodó el cuerpo y sacó un remate tremendo.
เขาก็พยายามทำเกมรุก
Parece sencillo, pero créanme que no lo es.
อย่าง ต่อเนื่องเหมือนกันนะครับเพราะว่ามีหน้าห้าคนเลยนะครับ
Se pone de nuevo en juego el balón.
เทนเปิดมาครับยังปัดเอาไว้ได้ครับโขกมา
Están uno a cero.
Este gol los alivia.
ก่อนครับ
Ahora hay que cuidar el arco propio para no sufrir.
เราก็ พยายามไม่ให้ กองหลังเราหลุดเร็วนะครับซาลาโซแทงมาโฟฟาน่าโฟฟาน่า ยังได้ครับ
Gran pase a través de la defensa.
อดัมอาร์มสตรองจังหวะนี้จะให้กับอดามาครับ
Un solo gol hemos tenido hasta el momento en este triunfo parcial.
จ่ายมาไม่ผ่านนะ
Esto continúa uno a cero.
ถ้า ผ่านมาได้นะครับน่าจะตึงเลยครับจังหวะเมื่อกี้นะ เค ดี บี เค ดี บีเปิดมาจังหวะนี้ครับแดนเบิร์นสกัดออกไปเลยครับ
La juega profunda.
จังหวะเดียว
Aleja el peligro por ahora.
เทนเทนจ่ายมา
Linda pelota, que bien lo vio.
ได้ครับเอโต เอโตก็ทำบอลลั่นออกไปครับ โซซ่าครับ เล่นกับแดนเบิร์น
No, muy flojo el pase.
แดนเบิร์นครับจ่ายให้กับเอโต้ซะงั้น
Vio el desmarque, atención.
ยังไง
Esta es clara, puede pegarle.
เขาก็ยิงเร็วครับแต่ว่าเราบล็อกได้ก่อน นะ
Del Piero tenía la marca muy encima.
มูริโลครับ
Y en cuanto quiso girar, la perdió.
เสียบอลไปเหมือนกันครับเข้า ทางเอโต้
Quizá era mejor descargar en un compañero.
เอโต้ โยกเข้าในครับจ่ายมาติดโอนาฮี
Llega justo para interceptar.
เข้าทางเอ โต้อีกหนึ่งครั้งครับ
Intuyó el envío y se la jugó.
ยังไงฮาแลนด์ฮาแลนด์ฮาแลนด์หาจังหวะจังหวะยิงจังหวะนี้ครับ
Se fue muy arriba del arco.
ว่าจะ พลิกตัวได้นะครับ ยิงก็ไม่ตรงกรอบซะแล้วครับ
Qué vulnerable es la defensa de este equipo. Parece que no tiene capacidad de reacción frente a esta demostración de buen fútbol.
มอสเล ไลครับผู้รักษาประตูของ เรา เล่นสั้นๆมาคืนมา ที่ผู้รักษาประตูครับ
There will be added time.
Ounahi.
โอนาฮี แดนเบิร์นครับให้มามูริโล
Revienta el balón.
ก็เรียบร้อยครับสำหรับ
Cuando el árbitro marca el final de estos primeros cuarenta y cinco minutos.
ครึ่งเวลาแรกนะเราก็ออกนำไปก่อนนะครับ
El partido está apasionante.
หนึ่งประตูต่อศูนย์แบบนี้ นะครับ
Nos vamos al descanso.
การครองบอลของเรานะ ครับห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
Ambos equipos se retiran al vestuario.
Tiempo.
โอกาส จบสาม
Jugaron mejor, se pusieron en ventaja.
ครั้งเป็นหนึ่งประตูนะ สำหรับ ครึ่งเวลาแรก
Es cierto que la diferencia es así mínima,
นะครับกับ นักเตะเพชร ในตมสามดาวของเรานะครับตึงๆทั้ง
pero no deja de ser importante.
ทีมนะ
El marcador indica uno a cero.
กลับมาในด้วยแผนนะ
En los próximos cuarenta y cinco minutos
ครับสี่หนึ่ง หนึ่งสี่ แบบนี้นะครับ
habrá mucha emoción seguramente.
โอ้โหเริ่มครึ่งหลังมาครับแทงมาอา ดัมอาร์มสตรองจะจ่าย
Los que recién se suman, el encuentro ya se reanudó.
ไม่ผ่านครับ เกือบหายเหมือนกันนะครับยังได้ไหมซาลาโซครับ
España tiene prohibido relajarse.
ซาลาโซยัง ได้ครับโยกโยกหนี
Necesita mantener la concentración y cuidarse en el fondo,
เนมามาแล้วก็จังหวะนี้ ขอยิง
porque el rival va a salir con todo.
เองครับ เบาเกินไปครับ มูริโลครับดูความเร็วครับยังทัน โซซ่าเข้ามา
Brillante habilitación.
ซาลาโซซาลาโซแทงมา จังหวะนี้โฟฟาน่าครับได้จิ้มเร็วนะแต่ว่าก็ยังปัดไว้ได้ครับผู้รักษาประตู
Atención que ya le pegó. Mbappé. Haaland.
ฮาแลนด์
Buena chance para la contra.
ออกมาที่เอ็มปัปเป้ครับเจอดักเหมือนกัน
Busca al delantero. A ver si lo encuentra.
อาดามาครับเสียบอลไปให้กับคูลิบลี
Neymar.
เนมา
La juega hacia adelante.
แดนเบิร์นครับดักได้ซาลาโซ
No tiene suerte con ese pase en profundidad.
ออกมาจังหวะเดียวครับเล่นกับ ซาลาโซคืน
Le faltó un poco de precisión al pase, pero la idea era buena.
มาโอนาฮี มูริโลโฟฟาน่าอือหือโฟฟาน่าจะให้เร็วครับ
Arnold intercepta justo a tiempo.
แต่ยังเข้าทางเราครับ อาดามาตาโอเล่
Intenta un pase al vacío.
ที่มาอาดัมออสตองครับยิง
Allí, ¡qué intento!
ก็ยังมาติดบล็อก เขาก่อนนะครับ
Excelente pase y el disparo fue bueno.
Carrera y definición.
แล้วก็จะกว่าจะพลิกได้เหมือนกัน นะ
Solo falló lo
Tiro de esquina del encuentro.
โซซ่าครับจังหวะนี้จะเปิดมองมาไปนะคอร์เนอร์ครับเปิดเข้ามาจังหวะนี้ซาลาโซซาลาโซได้บอลเล่ครับแต่ว่ายังตรงตัวผู้รักษาประตูครับ
Lewandowski la saca lejos del área.
เกือบหายเหมือนกัน ลูดิเกอร์ดักได้แล้วครับเอโต้จะสวนนะทีนี้
Se dieron vuelta las cosas y ahora...
แต่ว่าจูนาโนวิชครับดัก
De un arco al otro.
ได้ก่อน
No nos dan tregua.
อาดามาเสียบอลคืนครับ แต่ ยังได้ครับ
El pase no prospera. Están imprecisos hoy.
ซาลาโซ ครับ ให้มามูริโลมูริโลอือหือจะยิงครับเจอคูเลบ
Tiene el remate.
รีเข้าเร็วเหมือนกัน
De Bruyne.
โรบินสันครับจังหวะนี้ ยังไงโอ้โหกระชากมาเองครับโตแต่ว่าเจอซาราโซครับมาแย่งไปได้เลยครับ อาดามาอูนาฮี อาดามาครับให้มาจูนาโนวิชจูนาโนวิชอาดามาอาดามาจ่ายมาจังหวะนี้ก็ เข้ามือกูตัวครับผู้รักษาประตูรับเอาไว้ได้นะ เอ็มบัปเป้ จ่ายมาครับให้กับเนมา เนมาโยกโยกหนีครับ จ่ายมาจังหวะนี้ได้ไหม เค ดี บี จ่ายมาเอโตเอโตโยกโยกยิงแต่ว่าติดบล็อกโซซ่าก่อน เข้าทาง เค ดี บี เค ดี บี ครับยังได้ครับออกมา แต่ว่าจูนาโนวิชครับดักได้ก่อนครับ
Al Hilal a esta altura ya no puede darse el lujo de malograr ocasiones.
ยังไง โยกโยกไม่ผ่านครับ ไม่ผ่านกูรีบรีครับ อาดามา เอ็มบัปเป้จังหวะนี้ครับคอสตันยิงเข้ามาครับยังโขกไว้ได้ ซาราโซครับออกมาที่อาดามาเตาเล่ อาดามาครับแทงไหมแทงมาครับอาดัมอาร์มสตรอง เจอรูดิเกอร์ครับดักได้ก่อนเหมือน กัน
Ay, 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 qué cerca pasó esa pelota.
สวนแล้วครับ
Tiene que haber servido como un llamado de atención para la defensa.
ใคร แม่นกว่านะครับ
O se concentran.
คนนั้นอยู่แน่นอนจังหวะนี้ซาลาโซแทงมาอาดัมอาร์มสตรองยิงครับเรียบร้อยครับจบเลยครับทีนี้ฝังเรียบร้อยครับ สองศูนย์ นะครับ สวนกลับจังหวะนี้นะครับทำได้ดีเลยครับซาลาโซแทงมานะครับอาดัมอาร์มสตรองให้นะแล้วก็คืนมาที่ซาลาโซครับซาลาโซจับแล้วก็จ่ายมาจังหวะนี้ครับโล่งๆครับเรียบร้อยครับ สองศูนย์ นะครับ
Una combinación
ในจาก ซาลาโซครับ
fantástica.
แอสซิสต์ให้กับอดัมอาร์ม
Cómo se entienden estos dos jugadores y cuando se encuentran son peligrosísimos.
สตรองครับ นี่ครับ ตึงๆไปเลยครับ กลางเขาไม่มีนะครับในเกมนี้นะ ทด เวลาสองนาทีครับ
Algunos hinchas ya se están yendo del estadio, eso lo dice todo.
เราก็ ต่อบอลกันเพลินแล้วก็สวนกลับได้ดีนะครับ ก็ทำได้มาสองประตูครับ เรียบร้อยครับเราก็เอาชนะไปได้นะครับในเกมนี้กับนักเตะเพชรในตมสามดาวของเรานะครับกับแผน สี่หนึ่งหนึ่งสี่ แบบนี้กับสไตล์ Weak Counter นะครับ เน้นเป็นหน้าสี่นะครับใช้ความเร็วนะครับทะลุหนึ่งร้อยนะครับสำหรับ speed ต้นสามคนเลยอีกหนึ่งคนก็ speed ต้นนะครับเก้าสิบเก้านะ
El estupendo trabajo del arquero y la defensa permitió
ก็ถือว่าค่อนข้างแจ่มนะครับดูครึ่งหลังครับโอกาสจบของ เราแปดครั้งด้วย
acabar el partido sin goles en contra.
กันนะครับเป็นหนึ่งประตูนะ
Manteniendo ese nivel va a ser muy difícil ganarles.
ครองบอลเราก็ดูดีกว่าครับ ห้าสิบเอ็ด เปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ใครที่อยากเล่นตัวไหนนะครับก็สามารถมาเม้นมาแชร์ในคลิปนี้กันได้เลยนะครับหรือว่ามีตัวไหนที่ที่เด็ดกว่านี้นะครับก็สามารถแนะนำกันได้เลยนะครับจะรีวิวให้ดูแน่นอนนะครับสำหรับนักเตะสามดาวเพชรในตมนะครับสามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับสี่ของเรานะแผน สี่หนึ่งหนึ่งสี่ แบบนี้กับ Big Counter นะครับ ในคลิปนี้ผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์รวมทั้งกด subscribe ให้หน่อยคลิปนี้ก็ตัวลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ